พ่อของแสนเนี่ยรู้เรื่องนะคะ ก็รีบจับลูกชายนะคะ แต่งงานกับลูกสาวเศรษฐีของอ่างศิลานะคะ ทุกคน จัดงานแต่งงานโดยที่ไม่ให้แสนไปพบกับสาวมุกนะคะ ทีนี้วันแต่งงานสาวมุกก็ได้ไปร่วมพิธีด้วยนะคะ ไปรดน้ำสังให้กับคนรักของเธอก็คือแสน แล้วก็ได้นำแหวนนะคะ แหวนซึ่งแสนเนี่ยเคยซื้อให้เนี่ยไปคืน ไปคืนให้กับแสนนะ หลังจากนั้นแล้วก็เดินออกจากงานแล้วก็ไปกระโดดหน้าผาฆ่าตัวตายค่ะ เพราะเธอไม่สมหวังในความรักเนาะ ค่ะ แสนก็ตามมาทันแล้วก็กระโดดหน้าผาตายตามสาวมุกลงไปนะคะ ทีนี้ ก็เลยทำให้หน้าผาตรงนั้นนะคะชื่อว่า สามมุก นะคะ ชื่อว่าหน้าผาสาวมุกนะคะ ตอนแรกชื่อหน้าผาสาวมุก นานๆไปก็เพี้ยนเป็นหน้าผาสามมุก ซึ่งเป็นที่ตั้งของเขาสามมุกปัจจุบันนี้นะคะ ทุกคนเนาะ แล้วก็ที่เขาสามมุกก็จะมีศาลเจ้าแม่ สามมุกอยู่ตรงนั้นด้วยนะคะ ทีนี้ เบื้องล่างของเขาสามมุกก็จะเป็นชายหาดยาวไปนะคะ ก็ได้ชื่อว่าชายหาดบางแสนค่ะทุกคน นี่ก็เป็นเรื่องราวที่ป้าบัวนำมาเล่าสู่กันฟังเนาะ เป็นเรื่องราวของ ตำนาน หาดบางแสนค่ะทุกคนเนาะ ก็เป็นตำนานหรือเป็นนิทานปรำปรานิทานพื้นบ้านของ ชาวชลบุรีนะคะ แล้วก็เผยแพร่ออกมาให้พวกเราได้รับรู้รับทราบกันนะคะ ขอบคุณทุกๆท่านที่อยู่กับป้าบัวณขณะนี้นะคะ ขอบคุณทั้ง สิบเอ็ด ท่านค่ะ ขอบคุณมากๆเลยนะคะ ค่ะ ก็ ขอส่งกำลังใจให้พี่ๆน้องๆทุกทุกท่านเลยนะคะ ที่ทั้งที่ทำ YouTube แล้วก็ไม่ได้ทำ YouTube นะ ให้ท่านมีสุขภาพอนามัยสมบูรณ์แข็งแรง ปราศจากโรคภัยไข้เจ็บ แล้วก็ให้รอดพ้นจากความทุกข์อันตรายทั้งปวงนะคะ ป้าบัวก็มีอีกหนึ่งหนึ่งเรื่องที่เป็นเรื่องส่วนตัวของป้าบัวเนาะ คือป้าบัว เข้าไปดู AdSense ของป้าบัวไม่ได้ <laughs> โอ้ ความที่แบบว่าเราเราทำ shortcut เนาะ ทำ shortcut ไว้ที่ไว้ที่หน้าอ่าหน้าเดสก์ท็อปของโทรศัพท์อะเนาะ เสร็จแล้วเราก็เวลาเราจะเข้าเราก็กดตรงนั้นปุ๊บมันก็จะวิ่งไปไปดูที่ AdSense ให้เราเนาะ ทีนี้เราก็มามีคนมาถามอะว่าเข้าไปดู AdSense นะเข้าไปยังไง เออ เราก็ เราก็ลืมอ่ะเราจำไม่ได้ค่ะทุกคนเนาะทีนี้ป้าบัวก็มานั่งงมอยู่เนาะมานั่งงมอยู่เมื่อวานในวิธีการเข้าอ่าทีนี้เข้าได้แล้วเดี๋ยวป้าบัวจะทำคลิปของป้าบัวเนี่ยเอาไว้เตือนใจเตือนใจเจ้าของนี่แหละเนาะนานๆไปมันลืมเนาะเรามีโอกาสลืมได้เพราะเราจะใช้แต่ shortcut นะทางลัดเนาะไอ้ทางที่จะเข้าไปตรงๆเนี่ยบางทีเราลืมไงทุกคนนะคะเดี๋ยวป้าบัวก็ว่าจะทำได้แหละ ถ่ายรูปไว้แล้วแหละเดี๋ยวก็จะไปเรียงเรียงเรียงลงแล้วก็ จะอัพขึ้นนะคะใครที่ลืมเนาะ จำวิธีเข้าไปดู AdSense ไม่ได้วิธีที่เราจะเข้า ปกติของเรานะคะไม่ใช่วิธีเร่งด่วนที่เราเอามาไว้หน้าจอเนาะนะคะก็เดี๋ยวก็เข้ามาดูกันได้นะคะน่าจะรออีกสัก ระยะหนึ่ง <laughs> นะคะทุกคนเนาะอ่าอันนี้ก็เป็นอีกเรื่องหนึ่งนะคะอ่าสำหรับท่านที่เป็นสายมูนะคะพอดีมีเวลาเนาะป้าบัวก็จะไลฟ์สดนะคะทุกวันอังคารกับวันพฤหัสค่ะ ไลฟ์เพื่อเปิดค่าการมองเห็นเนาะก็มีหลายๆท่านแนะนำป้าบัวว่าอู้ป้าบัวเนี่ยอยู่ว่างๆเนี่ยไล่ไปเลยขึ้นไปเลยอะไรอย่างเงี้ยป้าบัวก็อยากจะทำอย่างนั้นแต่ว่า คือป้าบัวเนี่ย ต้องมีเวลาไงพอไล่เสร็จป้าบัวก็จะต้องไปเยี่ยมบ้านนู้นบ้านนี้อะไรเงี้ยก็จะทำให้ป้าบัวเหนื่อยเกินไปเนาะป้าบัวก็เลยว่าเออเอาอย่างนี้แหละไม่เป็นไรค่อยๆไปนะคะเปิดค่าการมองเห็นเนาะเอ่อ YouTube เขาให้ทำอะไรป้าบัวก็ทำอย่างนั้นเขาให้ลง short อ่าเราก็ลง short เนาะเขาให้เราลงคลิปเราก็ลงคลิปนะคะเขาให้เอ่อเราเอ่อ ไลฟ์สดบ้างเนี่ยเราก็ไลฟ์สดเพื่อเปิดค่าการมองเห็นเนาะเออเนี่ยค่ะเราก็จะทำไปแบบเนี้ยไปเรื่อยๆนะคะแต่ว่าเห็นหลายหลายบ้านเนี่ยเขาปังมากโอ้ดีใจกับเขาเลยเนาะแต่ป้าบัวไม่ไหวเนาะป้าบัวได้แค่นี้ก็ก็เอาแค่นี้แหละค่ะทุกคน